ต่อมานะคะข้อที่ 12 เขาบอกว่าตัดแผ่นกระดาษรูปวงกลมที่มีรัศมี7เซนติเมตรนะคะ รูปวงกลมนี้เนี่ยมีรัศมี7เซนติเมตรออกเป็น8ชิ้นเท่าๆกัน จากนั้นนำ5ชิ้นนะคะ5ชิ้นแรกต่อเป็นรูปที่1แล้วก็5เหลืออีก3ชิ้นหลังเนี่ยจะต่อเป็นรูปที่2นะคะ เขาให้เราหาผลต่างของ ความยาวรอบรูปของรูปที่1แล้วก็รูปที่2นะคะว่าเป็นกี่เซนติเมตรแล้วก็ให้พายเป็นมีค่าเป็น 22 ส่วน 7 นะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูความยาวรอบรูปของรูปที่1กันก่อน สังเกตเห็นว่ารูปที่1เนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ความยาวรอบรูปแล้วไม่รวมที่เป็นเส้นข้างในนะคะ เราแต่ข้างนอกอันนี้ก็จะเป็นความยาวรอบรูปนะคะ ตรงนี้เลยในรูปนี้เลยนะคะ โอเค ซึ่งสังเกตเห็นว่าเขาจะประกอบไปด้วยส่วนโค้งนะคะ ส่วนโค้งนี้เนี่ยจะมีค่าเท่ากัน เพราะว่าเขาบอกว่าตัด แบ่งวงกลมเนี่ยออกเป็น8ชิ้นเท่าๆกันแบบนี้นะคะ แสดงว่าส่วนโค้งแต่ละส่วนเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับส่วนนี้ ส่วนนี้แบบนี้นะคะ โอเค มาดูกันที่ตรงนี้ก่อน ส่วนโค้งนะคะ ตรงนี้จะมีส่วนโค้ง5ส่วน 5ส่วน แล้วก็ จะมีเส้นตรงนะคะ ส่วนของเส้นตรงเนี่ย อยู่ก็จะมี1กับ2ตรงนี้นะคะ จะมี2เส้น ตรงนี้ให้เป็นเส้นก็แล้วกัน เดี๋ยวตรงนี้ เส้นตรงเนี่ยจะให้เป็น5ตรงนี้จะเป็นส่วนก็แล้วกันนะคะ ส่วนโค้งเนี่ยจะเป็นส่วน แล้วก็เดี๋ยวเส้นตรงจะให้เป็นเส้น โอเค จากนั้น มาดูที่รูปที่2นะคะ รูปที่2เนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นความยาวรอบรูปนะคะ ซึ่งก็จะมี ส่วนโค้ง จะมีทั้งหมด3ส่วนนะคะ3ส่วน แล้วก็จะมีเส้นตรง เส้นตรงนี้นะคะ ก็จะมี1 2 มี2เส้นเหมือนเดิมนะคะ โอเค ซึ่งเขาให้เราหาผลต่างนะคะ ผลต่างของความยาวรอบรูป รูปที่1กับรูปที่2เป็นกี่เซนติเมตร ซึ่งสังเกตเห็นว่า2รูปนี้เนี่ยจะต่างกันเป็นส่วนโค้ง เดี๋ยวเราจะมาเขียนตรงนี้ดีกว่าว่าผลต่างตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีค่าเท่ากับ ส่วนโค้งนะคะ ส่วนโค้งเนี่ยสังเกตเห็นว่า มันจะลบจะต่างกันนะคะ5กับ3จะได้เป็น2ส่วนนั่นเองนะคะ โอเค ส่วนโค้ง2ส่วน ส่วนเส้นตรงเราจะเมื่อลบกันแล้วนะคะ จะหักล้างกันเป็น0เส้นนะคะ โอเค ดังนั้นเราก็จะได้ตรงนี้เนี่ยเป็น2ส่วน นั่นเอง ซึ่ง ถ้า2ส่วนนะคะ มาดูในรูป2ส่วนจะเป็น1 2 ก็คือเท่ามีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน4เท่ากับเศษ1ส่วน4ของ เส้นรอบวงกลมนั่นเองนะคะ เส้นรอบวงกลม โอเค ซึ่งเราก็จะรู้แล้วนะคะว่าเส้นรอบวงกลมเนี่ยมีค่าเท่าไหร่โดยใช้สูตรนะคะ สูตรของเขาเนี่ยก็จะเป็น2 พาย r มาดูเส้นรอบวง เท่ากับ2 พาย r แล้วก็แทนค่าไปเป็นนะคะ ไปเป็น2คูณ22ส่วน7แล้วก็คูณกับ7เราก็จะตัดเลขก็จะเหลือเป็น44เซนติเมตรนั่นเองนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ1ส่วนเศษ1ส่วน4ของเส้นวงกลมเนี่ยก็คือเศษ1ส่วน4คูณ44จะมีค่าเป็น11เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะเราก็จะตอบ11เซนติเมตรนะคะ โอเคค่ะ